แต่เราเปิดเพลงไปเรื่อย
ครับผมวันนี้ นะครับกระท่อมน้อยครับซ้อมทีมโอเคมาดูกระท่อมน้อยซ้อมทีมกันดีกว่าครับวันนี้
บอยพีทอะทำ stream อะเอาเป็นดีเจหน่อยส่งเพลงมา
ครับไปดู แต่ละคนเลยนะผม เอาละครับมาดูทางเมโลเดียครับมาดูทางเบอร์ซี่ครับ เบอร์ซี่นะครับผมวันนี้จะเล่นเป็นไงครับตัวนี้ แหมเบอร์ซี่นะครับ จะเจาะ L นะครับทางมันไดเมโลเดียครับตายไปแล้วครับตอนนี้ฟอร์มูล่าวันครับตอนนี้ฟอร์มูล่าวันเข้า A นะครับตอนนี้ ฟอร์มูล่าวันปาบแก๊สปิดหน้าครับฟอร์มูล่าวันทำไงยิงแฮกครับ ฟอร์มูล่าวันยิงแฮกครับตอนนี้ ครับตอนนี้ฟอร์มูล่าวันวาง A ครับฟอร์มูล่าวันวาง A แล้ว แกมาดูครับตอนนี้มาทางดูเบอร์ซี่ครับเบอร์ซี่แหมคอยซับให้ฟอร์มูล่าวันครับ โอเคครับมาดูทางคิงลัมโบ้ครับเล่น snipe ครับผมเอาคิงลัมโบ้เอาคิงลัมโบ้ครับตายครับผม ครับมาดูทางเบอร์ซี่ครับเบอร์ซี่เบอร์ซี่โอ้โหช็อตนี้ เบอร์ซี่ครับผมโดนครบไอทอนยิงไปครับผมตอนนี้ครับหลัง A ครับมาแล้วผมตอนนี้เอาครับ ผมละวันเอาไปแล้วครับตอนนี้แหมหมูซัง แล้วยิงเรียบร้อยแล้วครับแหม win แรกครับผมจบอย่างไวครับช็อตนี้ ครับมาดู win ที่สองครับผม
มันบอก
แกมาดู win ที่สองครับ win ที่สองตอนนี้ทางฟอร์มูล่าวันกับ หมูซังครับผมเล่น A ครับผมแต่ตอนนี้ทางคิรัมโบครับมาเอาออกกลางครับคิรัมโบตอนนี้ครับคิรัมโบคิรัมโบยิงแล้วตอนนี้ยิงครับคิรัมโบเอามายิงไม่ตายครับคิรัมโบโอเคครับ เอาอีกลัมโบครับเอาไงลัมโบเอาโอเคตัวครับตอนนี้ ต่อไปเมโลไดเมโลดี้ครับโอ้โหสวยมากครับช็อตนี้ แหมเกมนี้ครับเร็วจริงๆครับ นะครับฟังเหลือตัวเดียวครับเอาฟอร์มูล่าวันตายด้วยพิษนะครับผมโอ้โหโคตรสังขารเลยครับโอเคครับผม โอเคมาต่อพินที่สามครับนะครับ เอ้ย CMD ไม่ตายชิบหายแล้ว เดี๋ยวพวกยิงทาง โอเคครับมาดูเกมต่อครับตอนนี้ครับเบอร์ซี่ครับจะเล่น L ครับ วันนี้เบอร์ซี่จะเล่น L หรือเปล่าครับตอนนี้เบอร์ซี่จะเล่น L หรือเปล่าครับตอนนี้ เบอร์ซี่ครับขึ้นไปแล้วครับตอนนี้เอาเบอร์ซี่ยิงแล้วเบอร์ซี่ยิงตายไหมไม่ตายครับเบอร์ซี่ในของไฟทอนครับ หกไฟทอนครับเบอร์ซี่เอาไง ยิงครับยิงครับโอ้โหยิงไม่โดน คิโลโบโดนเหล่าครับ คิโลโบโดนเหล่าครับโอ้โห แหมเป็นช็อตเด็ดครับคิโลโบโดนเหล่าครับผม นี่ครับโอ้ยิงครับยิงวัดแล้วครับแหม ช็อตเมื่อกี้ครับคิงลัมโบโดนเหล่าแล้วครับสกอร์ก็ F8 เรียบร้อยครับตอนนี้ ครับมาดูเกมต่อครับ ครับมาดูเกมกันต่อครับตอนนี้ ทางคิราโบครับคิราโบบวกแล้วเรียบร้อยครับหมูตังคอตี้ครับเล่นเอไปเชือกว่าตัวนี้แหมเปลี่ยนแผนไวครับหมูตัง ครับมาดูเดียวครับวัดแล้วครับแหมตอนนี้ครับฟอร์มูล่าวันวางเอครับตอนนี้ ฟอร์มูล่าวันวางเอแล้วครับตอนนี้ฟอร์มูล่าวันโดนระเบิดไปหน้าเอครับผม แล้วทางเบอร์ซี่ครับก้มตรงกล่องเขียวครับแล้วจะเอายังไงต่อนะครับเป็นไงครับหมูตังคอตี้หมูตังคอตี้บันไดหน้าตัวท้ายโอ้โหเกมนี้ก็จบไปอย่างไวครับตอนนี้ 4-0 แล้วนะผม อีกตานะครับทางกระทับน้อยก็จะ 5-0 นะครับ ครับ โอเคครับผมดูวิ่งเกมต่อครับผมตอนนี้ครับทางเมลเดียครับไปยาวครับผม
โอเคจุดก็โอเค
เมลเดียครับเมลเดียโอ้โหเมลเดีย ช็อตนี้ครับผมอ่ะครับมาดูฟอร์มูล่าวันฟอร์มูล่าวันฟอร์มูล่าเอาไงฟอร์มูล่ายังเก็บนะครับฟอร์มูล่าวันเก็บไปแล้วนะครับโอเคครับผมฟอร์มูล่านี้ทางกิลโบก็ได้ขึ้นไปห้องไม้ครับผม โอ้กิลโบครับเก็บไปเรียบร้อยครับผม แล้วนะครับทางเบอร์ซี่ครับเบอร์ซี่ครับขึ้น L ไปแล้วครับตอนนี้หมูซังครับหมูซังอีกตัวครับหมูซังหมูซังอีกตัวครับแหม่หมูซังหมูซังเอาไงหมูซังเอาโอ้โห จบแล้วครับผมกับครึ่งแรกครับ